นะครับเพราะว่ามันมีร้านร้านหนึ่งชื่อว่ามาม่าไข่เยิ้มนะครับบรรยากาศภายในตลาดวันนี้นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์คนเยอะมาก และแล้วนะครับเราก็เจอแล้วนะครับร้านมาม่าผัดไข่เยิ้มนะครับถือว่า mission complete ทางร้านบอกว่าเพิ่งย้ายมาจากข้างในมาม่าผัดไข่เยิ้มสิ่งที่เราตามหานะครับแต่ว่าเราก็ได้ของมาเพียบเลยครับเรามาลองมาม่ากันครับ รับสู่ ReviewAroiiโกอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับ ขับรถสู้ชีวิตมากเลยจากกรุงเทพมาที่อำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเดินไปในตลาดดีกว่า โอเคครับ แล้วก็สาเหตุที่เรามาไกลถึงปทุมนะครับ เพราะว่ามันมีร้านร้านหนึ่งชื่อว่ามาม่าไข่เยิ้มนะครับ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่เราอยากจะมาเช็คอินในวันนี้ เขาก็จะมีมาม่าผัดหลายซอสมากเลย เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ บรรยากาศภายในตลาดวันนี้นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์คนเยอะมากนะครับ แต่ว่าร้านก็เยอะไม่แพ้กัน
พิเศษครับ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะครับวันนี้เส้นจะเป็นใบเตยกับบีทรูทนะครับ
และแล้วนะครับเราก็เจอแล้วนะครับร้านมาม่าผัดไข่เยิ้มนะครับถือว่า mission complete เมื่อกี้เดินเข้ามาเดินวนทั้งตลาดเลยนะครับหาไม่เจอก็มาสอบถามทางร้านทางร้านบอกว่าเพิ่งย้ายมาจากข้างในมาอยู่ข้างนอกประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับถ้าใครจะตามรอยมาก็เดินมาที่โซนข้างนอกตรงนี้นะครับเดี๋ยว pan ให้ดูมาม่าผัดไข่เยิ้มสิ่งที่เราตามหานะครับแต่ว่าด้วยความที่ตลาดมันใหญ่มากแล้วก็ร้านเยอะมากนะครับเราก็ได้ของมาเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นผัดไทยบาร์บีคิวลอดช่องหมูย่างที่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีเต๊ะด้วยนะครับบอกเลยว่าสายกินที่นี่คือต้องมาเช็คอินนะครับร้านเยอะมากแล้วก็ทุกร้านคือเดินแล้วแบบ น้ำลายไหลเรามาลองมาม่ากันครับ
คง
ก็ถือว่าภารกิจ complete นะครับได้ชิมเรียบร้อยแล้วมาม่าไข่เยิ้มส่วนตัวคือผมว่าโอเคเลยถ้าเทียบกับราคา 55 บาทนะครับสั่งไปหลายรสชาติมากเลยทั้งกะเพราต้มยำหม่าล่าแล้วทุกรสชาติที่สั่งไปซอสเขาเข้มข้นรสชาติจัดจ้านนะครับขนาดผมสั่งเผ็ดกลางก็ยังถือว่าค่อนข้างเผ็ดเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ทานเผ็ดเลยนะครับแนะนำบอกว่าเผ็ดน้อยหรือเขาจะได้เตรียมให้ถูกต้องนะครับโดยรวมนะครับผมว่าที่นี่คือเป็นตลาดที่ค่อนข้างดีมากเลยมีร้านค่อนข้างเยอะร้านค้าหรือว่าบรรยากาศโดยรวมเนี่ยถือว่าสะอาดนะครับน่าเดินแล้วก็ที่สำคัญเขามีโซนที่สามารถนั่งรับประทานอาหารได้เลยนะครับค่อนข้างสะดวกเพราะฉะนั้นคือวันเสาร์อาทิตย์ถ้าใครกำลังหาตลาดอะไรมานั่งกินมาหาของทานเล่นอร่อยๆนะครับแนะนำที่นี่เลยครับม่านฟ้าเลอมาเช่ปทุมธานีครับ